สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูยานะคะในหรรษาปัญญาทิพย์ วันนี้นะคะเด็กๆหยิบหนังสือเรื่องธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะเล่มนี้เด็กๆเปิดหน้าที่เก้านะคะเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกับครูยาเลย อ้าว เราจะทบทวนเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอันดับที่หนึ่งหรืออันดับแรก อันดับที่สองอันดับที่สามหรือเราเรียกว่าอันดับสุดท้ายนะคะเด็กๆอ่าทีนี้เรามาดูรูปภาพสัตว์ประจำชาติของแต่ละประเทศใช่ไหมคะอ้าวคำสั่งเขาบอกอันดับแรกจุดเริ่มต้นคือต้นไม้เห็นไหมคะเด็กๆอันดับแรกเป็นอะไรมันมีรูปช้างรูปเอ่อรูปคาราบาวรูปสิงโตให้นะคะเด็กๆเขียนคำตามรอยประนะคะช้างคาราบาวและก็สิงโตแล้วเขาบอกว่าอันดับแรกมันก็ต้องเป็นอะไรคะเด็กๆมันก็ต้องเป็นช้างนั่นเองซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติของไทยใช่ไหมคะนี่คือพูดถึงอันดับแรก หรืออันดับที่หนึ่งอันดับที่สองอันดับที่สามหรือเรียกว่าอันดับสุดท้ายนั่นเองนะคะ อ้าวเมื่อกี้เราพูดเกี่ยวกับสัตว์เรามาดูการเคลื่อน ที่ของสัตว์นะคะเขาบอกว่าสัตว์แต่ละชนิดเคลื่อนที่โดยใช้อวัยวะใดนะคะ อ้าวยกตัวอย่างนี่คือตัวอะไรคะอยู่ในทะเลปลาเด็กๆดูนะคะ ปลาใช้ครีบในการว่ายน้ำเด็กๆดูนะคะปลาใช้ครีบในการว่ายน้ำนะคะเคลื่อนที่โดยการใช้ครีบ อ้าวรูปแมวแมวใช้ขาในการเดิน แมวใช้ขาในการเดินนะคะเคลื่อนที่ได้ด้วยขา นกใช้ปีกในการบิน นกใช้ปีกในการบินนะคะบินได้ด้วยมีปีกนะคะถ้าไม่มีปีกบินไม่ได้นะคะเด็กๆงูใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยนะคะ งูใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยงูเป็นสัตว์มีพิษนะคะเด็กๆอย่าไปจับไปต้องมันนะคะอ่าเห็นแล้วเราต้องไปบอกผู้ใหญ่อยู่ให้ไกลๆนะคะ นี่คือการเคลื่อนที่ของสัตว์ไม่ว่าจะเป็น ปลาเป็นแมวเป็นนกเป็นงูนะคะ ต่อไป หน้านี้นะคะหน้าที่สิบเอ็ด เรามาดูว่าสัตว์แต่ละชนิดออกลูกเป็นตัว แบบไหนบ้างออกลูกเป็นไข่นะคะ มาดูเลยสัตว์ออกลูกเป็นไข่ ก่อนที่จะฟักเป็นตัวมันต้องเป็นไข่ก่อนมีตัวอะไรบ้างคะ มีไก่ มีเต่า มีนกมีเป็ดนะคะสัตว์เหล่านี้จะออกลูกมาเป็นไข่ก่อนนะคะ ส่วนสัตว์ที่ออกลูกมาเป็นตัวมีตัวอะไรบ้างเอ่ยคลอดปุ๊บออกลูกมาปุ๊บเป็นตัวเลยนะคะคือช้าง หมี แมว เสือนะคะเด็กๆต้องแยกแยะออกนะคะว่าสัตว์ประเภทไหนออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวงานของเด็กอยู่หน้านี้นะคะ อ้าวหน้าที่สิบเอ็ด ต่อไปหน้าที่สิบสอง เกี่ยวกับเด็กๆเขียนนะคะจระเข้พูดถึงสัตว์เลื้อยคลานนะคะอ่า จระเข้มีคำว่าจระเข้มีงูมีเต่าเด็กนะคะเอาคำมาเขียน ให้สัมพันธ์กับรูปภาพนะคะจระเข้ก็เขียนคำว่าจระเข้ งูเติมเลยนะคะตัวไหนหายไป อ่า เต่าก็เหมือนกันเติมพยัญชนะตัวที่หายไปนะคะจะได้เป็นคำที่สมบูรณ์วันนี้นะคะเราเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์นะคะงานของเด็กๆก็มีตั้งแต่หน้าที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองซึ่งเป็นงานไม่เยอะนะคะครูยาฝากงานเด็กๆด้วยค่ะในหนังสือเล่มนี้สวัสดีค่ะ